สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็มาถึงกทมเป็นที่เรียบร้อยนะคะเจอในเรื่องราวประสบการณ์นะคะที่เอ่อ เป็นประสบการณ์อลัมค่าไหมแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่บอกตัวเองว่าอย่าประมาทอย่างนี้อีกนะคะเพจกูรู้กูรู้ทุกเรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดวันนี้มาพบกันนะคะใน พีเรียดของการที่ยังอยู่ในช่วงนะคะเรียกว่าผู้เข้าประกวดนะคะในส่วนของ Missus Thailand World และ Missus เอ่อ Tourism Thailand สองพันยี่สิบสาม เนาะแล้วก็เดินทางมามาพักก่อนพรุ่งนี้ก็จะมีในเรื่องกิจกรรมนะคะเดินแบบผ้าไทยร่วมกับ Missus World นะแต่นะคะสำหรับเพจเราเป็นเพจให้กำลังใจนะคะหัวข้อวันนี้คือนะคะจงเชื่อมั่นเชื่อใจกับพลังที่หนุนหลังในตนเองอะนะคะวันนี้ก็ได้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นห้องสีขาวนะห้องนั่นสีขาวนะเออไม่ใช่เพลงของพี่แจ้อะนะมาดูในเรื่องราวนะคะเอ่อ สิ่งละอานพละน้อยที่เรามาให้กำลังใจกันนะคะการให้กำลังใจเราต้องทำอย่างต่อเนื่องเนาะในบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปมันก็เป็นเพราะไปดึงดูดมาเนื้อไหมคะไม่ใช่อยู่ๆนะคะมาใส่นะคะใส่สะพายนางงามไม่ใช่นะคะมันก็เป็นดึงดูดตั้งแต่เด็กๆนะในเรื่องราวของความที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนางงามเห็นไหมตอนนี้ก็ยังมีในเรื่องอีกเวทีหนึ่งที่เป็นนางงามนะคะที่น้องเขาหน้าสวยๆนะคะเขาไปประกวดนางงามโดยที่เขาไม่มีแข้งขาแบบสมบูรณ์แบบอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนนะคะจงอย่าลดลาวาศอกกับความฝันตัวเองและจงเชื่อใจว่านะคะทุกๆสิ่งที่มีความฝันและความปรารถนาจะได้รับการสนับสนุนเสมอนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นความลับที่เรามองไม่เห็นแต่เป็นพลังหนุนหลังเราตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่แล้ว อะไรต่างๆนะคะไม่ได้เป็นกลไกที่จะได้เกิดเป็นเราเนี่ยมันง่ายง่ายแบบง่ายแบบชนิดที่ว่าง่ายเกินไปนะแต่ว่ามันมีพลังนะคะที่หนุนหลังอยู่ยิ่งใหญ่มหาศาลนั่นแหละนะคะรักเรามากและนะคะพร้อมที่จะให้เราได้สมหวังดังที่เราปรารถนาถ้าเราไม่ยกเลิกนะคะอันนี้คือพูดกันบ่อยพูดกันบ่อยมากนะคะเอามาดูนะคะวันนี้ให้อะไรกันบ้างนำในเรื่องเรานะคะเสด็จเสด็จพ่อรอห้านะคะที่เราเรียกกันเนาะถือว่าเป็นความรักความศรัทธาถือว่าเป็นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเนี่ยนะคะอธิษฐานจิตให้ขอบารมีท่านช่วยเนาะดังนั้นก่อนที่จะไปขอบารมีใครเนี่ยจงเป็นผู้ที่สร้างบารมีตัวเองก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยนี่จะเป็นเรื่องราวของการที่ ส่งคลื่นนะคะของพลังบวกของตนเองออกไปก่อน เพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะมาเราเขาเรียกว่าส่งออกไปครึ่งหนึ่งนะคะและครึ่งหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มานะคะประสานแล้วรวมตัวกันให้ความหวังและความปรารถนาของเราประสบความสำเร็จนี่คือเทคนิคการใช้กฎแรงดูดในการอธิษฐานนะคะแล้วก็จะไปตรงกับที่สมเด็จพระพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านสอนว่าบุญจะไม่เคยสร้างนะคะจะไปรอเที่ยวขอกับกับใครนะคะนี่คือสำคัญมากและก็ ตรงนี้นะคะสำหรับเสด็จพ่อรอห้าเนี่ยก็จะเขียนว่าเลิกจนหมดหนี้นะคะโชคดีร่ำรวยอนุโมทนาบุญขอให้ทุกคนโชคดีตามนี้โอเคแล้วก็มาส่วนของนะคะ before and after นะคะ before เป็นอย่างนี้นะจ๊ะนะคะเสร็จเรียบร้อย before และ after คือนะคะเบื้องหลังผ้าม่าน <laughs> เบื้องหลังผ้าม่านนะคะเราทุกคนล้วนนะคะสามารถที่จะเขาเรียกว่าสามารถที่จะตกจะแต่งในร่างกายชีวิตของเราได้ทั้งสิ้นนี่เดี๋ยวจะเอาน้ำหนักลงอีกนะคะนี่ลงไปนะคะเป็นเสร็จบอกห้าโลเดี๋ยวโกหกนะคะวันก่อนมันดีดขึ้นมาเป็นหกสิบ <laughs> ดีดขึ้นมาเป็นหกสิบก็แสดงว่ามันหายไป สี่จุดสี่ โล สี่จุดสี่ โลก็ยึดในเรื่องเราตรงนี้นะคะว่าประสบความสำเร็จแล้วนะอ่ะส่วนตัวนี้ก็จะบอกว่าอย่าดูถูกตัวเองนะคะอย่าดูถูกตัวเองอ่านะคะใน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 ทุกๆสิ่งนะคะดังนั้นจงให้เกียรติตัวเอง และอวยพรตัวเองและนะคะเชื่อมั่นในตนเองว่าตัวเรานี่แหละนะคะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ว่าใครบนโลกคนไหนทำอะไรได้นะคะเราก็ทำได้เช่นเดียวกันเหมือนกับอะไรเหมือนกับเรื่องรถยนต์นะคะรถยนต์เมื่อเมื่อสมัยที่มีอ่าคุณคุณฟอร์ดอ่ะนะน่าจะเป็นคุณฟอร์ดเนาะคิดในเรื่องราวจินตนาการเห็นนะคะรถม้าโดยที่ไม่มีม้านั่นหมายความว่าเขาต้องการเอาเอ่อเกวียนนะคะที่ปกติใช้ม้าลากเนี่ยนะคะไม่ต้องใช้ม้าแต่ใช้เครื่องจักรนะคะเครื่องจักรแล้วก็ทำสำเร็จจนกลายเป็นรถยนต์แรกๆเมื่อทำเสร็จนะคะก็มีความกังวลและใครจะขับรถยนต์นึกออกไหมสุดท้ายก็มีวิธีการสอนขับรถยนต์กลายเป็นว่าตอนนี้รถยนต์เต็มโลกนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยโอ้โหบางบ้านมีมากกว่าจำนวนคนที่อยู่ในบ้านนะนึกออกไหมสรุปแล้วก็คือว่านะคะเมื่อเราเห็นใครคนไหนนะคะประสบความสำเร็จได้เราก็ประสบความสำเร็จได้นะคะเหมือนเขาเช่นกันใครทำอะไรได้เราทุกคนทำได้เช่นเดียวกันนะคะนี่คือเอ่อเป็นเรื่องความสำคัญมากสำคัญ มากๆๆตรงที่ว่าพลังงานของโลกใบนี้มันเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวเมื่อเราเห็นนะคะเรารู้สึกเท่ากับนั่นแหละเอาความรู้สึกไปเชื่อมโยงนะคะไปเชื่อมโยงกับพลังงานนั้นและนะคะกายภาพเซลล์ในร่างกายมันก็จะขยับเขยื้อนและมีกระบวนการทำให้เราได้นะคะในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการหรือรู้สึกได้นะคะจึงเป็นเรื่องของกฎแรงโดดเข้าใจไหมคะดังนั้น จับคีย์ไว้ก่อนจับคีย์ไว้ก่อนเมื่อคุณรู้สึกได้ เมื่อคุณรู้สึกได้จินตนาการในหัวได้จนเห็นภาพได้นะคะเมื่อคุณรู้สึกได้คุณจะจับมันในมือได้ก็คือสิ่งที่เป็นนามธรรมรูปมันจะกลายเป็นรูปธรรมนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวกลไกของพลังงานชีวิตนะคะพลังงานชีวิตและเราก็เป็นเช่นนี้ดังนั้นในสิ่งทุกอย่างที่ต้องการและปรารถนาเนี่ยทุกๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาล้วนสร้างมาจากนะคะสิ่งที่ว่างเปล่าก่อนทั้งสิ้นนะคะจากสิ่งที่ว่างเปล่าก่อนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่พักนะคะหรือโรงแรมคอนโดนะคะอะไรต่างๆนะคะในการที่เป็นข้าวสองสิ่งของยุคนี้นะคะมันจะผ่านกระบวนการความคิดของใครคนใดคนหนึ่งมาก่อนเสมอ นะเมื่อคนนั้นคิดได้กระบวนการจัดนะคะจัดทำนะคะ create และก็ลงมือทำได้เนี่ยมันจึงก่อร่างสร้างตัวกลายเป็นนะคะสิ่งของที่จับต้องได้เต็มโลกไปหมดเลยดังนั้นทุกๆสิ่งล้วนผ่านกระบวนความคิดมาก่อนหมดคือผ่านจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้มองไม่เห็นจนกระทั่งมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้และมองเห็นโอเคไหมอ่ะวันนี้นะคะไม่ได้มี ตัวคลิปลงเยอะแยะนะคะเพราะว่ามีในเรื่องราวภารกิจในการเก็บข้าวของเตรียมพร้อมนะคะแล้วเดินทางและก่อนจะเดินทางมาถึงก็มีการนะคะมีการลืมปิดฝาหม้อน้ำ <laughs> ต้องสารภาพนะก็มันก็เกิดประสบการณ์นะคะจึงไม่ตำหนิตัวเอง เอ่อเพราะมันก็เกิดขึ้นและมันก็นะคะมีในเรื่องเราบทเรียนที่สอนสอนว่ามันเสียเวลาและมันก็นะคะมันมีเกิดความเอ่อที่ รู้สึกนะคะที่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 แกว่งไปนิดหน่อยละดังนั้นจึงให้อภัยตัวเองดังนั้นเนี่ยนี่คืออีกส่วนหนึ่งนะคะที่มันโหจีก็ต้องฝึกไม่งั้นแต่ก่อนหน้านี้ก็จะมอคิดทำไมโน่นนั่นนั่นนี่คือชอบคิดแบบนั้นอะเราเท่ากับกำลังย้อนอดีตนึกไหมคะเพราะเราก็แก้ไขอะไรอดีตไม่ได้ละเอาตรงหน้าเลยนะคะว่าอ้าวความผิดพลาดที่เราทำในอดีตมันเกิดผลลัพธ์มาอยู่ตรงหน้าแล้วทีนี้ไอ้ตรงหน้าตรงเนี้ยเราจะต้องเสียอารมณ์กับมันอีกหรือเปล่าถ้าเราเสียอารมณ์อีกแสดงว่าเราก็ยังนะคะต้องฝึกการตื่นรู้อีกนะคะดังนั้นเนี่ยนี่วันนี้มันโทจี้ก็เจอบทเรียนอยู่นะคะแล้วก็ในชีวิตเนี่ย ต้องต้องเรียนบอกเลยว่ามีบทเรียนทุกวันนะคะแล้วก็ขอบคุณในทุกๆบทเรียนและนะคะเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้กับบทเรียนเดิมๆแล้วก็เราขอบคุณจนกระทั่งไม่สั่นสะเทือนพลังงานด้านลบกับนะคะสิ่งที่มาทดสอบอีกเราจะสอบผ่านในบทเรียนนั้นๆนะคะอันนี้ก็คือทำให้มันที่สลักเข้าไปในจิตในใจอย่าลืมปิดฝาหม้อน้ำอีกนึกไหมคะนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตและก็มันก็เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ว่านะคะเครื่องยนต์อะไรต่างๆของรถยนต์ก็นะคะก็สงสารรถด้วยนึกออกไหมคะดังนั้นนี่ก็คืออไม่ได้มาแก้ตัวเทไถนะแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่เราก็เป็นบุคคลคนเดียวอะที่ไม่ควรจะสมน้ำหน้าตัวเองอีกนึกออกไหมคะดังนั้นอะไรที่อภัยให้กับตัวเองได้ก็จงทำจงทำเพราะมันยังมีภารกิจนะคะที่ต้องเดินไปข้างหน้าเพราะภารกิจเราไม่ได้เดินถอยหลังนะคะภารกิจเราไม่ได้เดินถอยหลังดังนั้นถ้าภารกิจมันจะต้องเดินไปข้างหน้าเราก็ต้อง go on นะคะอันนี้ก็มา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 ให้กำลังใจตัวเอง <laughs> แล้วก็ผ่านนะคะในการเรียกว่าต่อสู้ดิ้นรนยังไงมีแนวคิดยังไงถึงพาตัวเองนะคะห้าสิบสามแล้วมาประกวดนางงามเข้ารอบแล้วยังไงนะคะเดี๋ยวจะเจอกันในหนังสือนะคะเอ่อเปลี่ยนเจ๊เป็นนางงามอ่ะว่าว่าแล้วนะคะมันมีหกประโยคนะคะหกประโยคที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอันนี้ให้ทุกคนลองดูนะคะเขาใช้ดีหนึ่งแน่ๆคือหยุดเรื่องเล่าอ่าหยุดเล่าเรื่องนะคะของตัวเองให้คนอื่นฟังคือหยุดเล่าเรื่อง negative หยุดเล่าเรื่องนะคะดราม่าของตัวเองนะมันเท่ากับว่าเรากำลังนะคะใช้ชีวิตเอาอดีตมาสร้างอนาคตและอนาคตมันจะเจออะไรมันก็จะเจอเรื่องเก่าๆของเราออกมาอีกอันนี้ต้องตื่นรู้นะมันหอยจี้ก็เตือนตัวเองนะคะเตือนตัวเองดังนั้นในสิ่งที่เรามาพูดในในส่วนของเพจกูรูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของประสบการณ์และใช้พลังบวกนะคะมันหอยจี้จะไม่เล่าว่าอดีตเป็นโน่นเป็นนั่นมันไม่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 มีนะคะคือจะเล็ดลอดมาหาพวกเราในพลังโลบัตน้อยมากนะดังนั้นหกสิ่งนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะคะลองไปดูคลิปวิดีโอนะอันนี้ก็เอาเรื่องราวของความสวยความงามที่เราจะโกออนไปคือเราต้องการให้ชีวิตในอนาคตอะนะคะเราไปเจออะไรต้องเสพนะคะข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะนี่ก็โอ้โหสวยมากแม่นะแต่เปิดไม่ได้จ้า <laughs> อ่าก็เป็นนางงามนะคะมงกุฎใหญ่มากนะคะอันนี้ก็เป็นความสดใสซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณโจจี้ก็จะเข้าสวนสยามนะก็จะมีผู้คนนะคะเป็นเล่นน้ำนะคะตอนนี้สวนสยามเปลี่ยนเป็นสยาม Amazing Park Thailand นะอันนี้ทรงผมนะคะที่จะได้ใช้บนเวทีในวันที่ห้านะคะเจอแล้วนะคะแบบนี้แหละนะคะที่จะใช้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ อ่าอย่างที่บอกเนาะความงามเนี่ยของแต่ละคนอ่ะ ทุกทุกคนมีความงามในแบบของตัวเองนะคะคุณไม่สามารถเอาตัวคนเองนะคะที่เป็นความงามของตัวคนเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นึกออกไหมฮะมันเป็นการย่ำยีตัวเองเปล่าๆ <laughs> ถ้าคุณก็มองชื่นชมคนอื่นสวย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 แล้วก็มาตำหนิตัวเองนั่นแหละวิธีการที่ทำร้ายตัวเองชัดๆนะคะดังนั้นเลิกทำร้ายตัวเองค่ะคุณทอจี้ให้กำลังใจนี่ก็เป็นสวยอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งในความสวยนะคะมันเป็นเรื่องราวของนะคะแต่ละคนซึ่งเป็นเฉพาะกิจอะนะคะเหมือนลายนิ้วมืออะแต่ละคนคือไม่ไม่เหมือนกันนะคะมีในส่วนของฝ่ายพิสูจน์หลักฐานบ่งบอกมาเลยว่านิ้วมือของเราลายนิ้วมือไม่เหมือนกัน และก็มีบทที่สุดออกมาเลยว่าลิ้นนะคะของเราก็มีลายของลิ้นไม่เหมือนกันอันนี้เป็นวิธีการพิสูจน์นะคะในด้านของกายภาพดังนั้นในเรื่องเรานะคะความจำเพาะนะคะความจำเพาะในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าสัญลักษณ์เอกลักษณ์อะไรต่างๆของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นนะคะแล้วก็นี่น่าจะเป็น นะคะไอดอลมันทอจี้เองลิซ่าแบล็คพิงค์เนาะอันนี้ก็อีกทรงผมหนึ่งที่ปังมากนะคะก็มิสแกรนด์ไทยแลนด์เนาะดังนั้นเนี่ยอะไรที่ดูแล้วนะคะเอ่อชื่นอกชื่นใจสบายอกสบายใจเสแบบนี้นะคะพรุ่งนี้มันทอจี้ก็จะเจอบรรดาสาวๆนะเพื่อนๆที่เข้าประกวดแล้วก็นะคะเหลือจำนวนยี่สิบหกคนเนี่ยแต่ละคนมันทอจี้เข้าไปก็โอ้ว้าวนะคะชื่นชมทุกคนนะคะเหมือนเราอยู่ในดงนางงามก็เขาเป็นนางงามอยู่แล้วเนาะเหมือนดูดงดงนางฟ้าเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอ้าวมาเต็มจัดเต็มนะคะแล้วก็พัฒนาก้าวหน้ากันทุกคนทุกคนทุกคนนะไม่มีใครนะคะหย่อนหย่อนข้อในเรื่องราวของการพัฒนาเพราะเวทีนี้เปิดให้นะคะ แม่แม่ทุกคนนะไม่ใช่เป็น มิสนะคะมิสซีดนะจ๊ะหมายความว่าคนที่นะคะผ่านการสมรสแล้วจะเป็นแม่จะหย่านะคะจะเลี้ยงลูกอยู่ได้เข้ามาประกวดนะคะดังนั้นเป็นเป็นแม่เป็นแม่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังนะคะสามารถที่จะนำความสวยความงามที่มีอยู่และพัฒนาได้นะคะอย่างคุณทอจี้ก็โอ้โหน้ำหนักลงนะคะในช่วงเวลาระยะสั้นๆนะคะแต่ตอนนี้มันมันดีดดีดมาเพราะว่าเริ่มที่จะรับประทานอะไรเข้าไปนะอ่ะเดี๋ยวก็ลงไปอีกทีหนึ่งนะอ้าวไอดอลมันทอจี้อ่าไอดอลมาแล้วก็นี่ไอดอลอีกคนหนึ่งน่ารักมากนะสวยสดใสร่าเริงมากนะคะเด็กน้อยเนาะอ่ะมาเร็วๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าอยู่ในภารกิจนะคะนางงามก็ยังนะคะมาไลฟ์สดกับเราเพื่อให้เป็นนะคะบทก็เรียกว่าประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเพจกูรูว่าเนี่ยนะคะไม่ได้แค่มานั่งโม้นะคะในเรื่องเรา กำลังใจและพลังบวกอย่างเดียวลงมือภาคปฏิบัติจ้ะเนอะไหมคะคือทฤษฎีคิดอย่างเดียวไม่ลงมือทำนะคะก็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 ไม่เกิดอะไรขึ้นนึกไหมคะการใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะการที่จะสร้างตัวตนสร้างชีวิตเนี่ยมันผ่านความคิดผ่านความรู้สึกและต้องลงมือทำนะคะถ้าขาดการลงมือทำคิดและรู้สึกแล้วยังไงอ่ะคุณก็นะคะกำลังผลิตของทิ้งๆขว้างๆพลังงานตัวนั้นน่ะรอคุณเข้าไปรับนะคะหน้าที่บทบาทในสิ่งที่นะคะต้องการให้ความฝันคุณเป็นจริงโอเคไหมอ่ะมากฎแห่งกรรมนี่สำคัญมากกฎแห่งกรรมยุติธรรมนะคะกว่ากฎใดๆสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอืมอันนี้เห็นด้วยอย่างเมื่อเช้าลืมปิดฝาหม้อน้ำสิ่งที่ได้รับนะมันก็คือเกิดในเรื่องเรานะคะปัญหาเกิดขึ้นก็น้อมรับแล้วก็ให้อภัยตัวเองเนาะอ่ะส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นว่าจำไว้นะมือที่ยื่นยื่นมาช่วยเรานะคะในยะในยามยากลำบากอย่าเนรคุณอันนี้ก็ไว้เตือนตนเช่นเดียวกันเราทุกคนผ่านในเรื่องราวของการที่ได้รับการเกื้อกูลนะคะช่วยเหลือ ไม่ว่านะคะจะเล็กหรือน้อยก็ตามอันนี้คือสำคัญมากนะคะดังนั้นเราต้องตระหนักในเรื่องราวของการที่จะได้ตอบแทนนะอันนี้คือสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็อ่านี่อาจจะอาจจะมองไม่เห็นในเรื่องราวของตัวภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง There is no อ่าเขาเรียกว่า there is no elevator to success you have to take the stair นะอันนี้เหมือนกับว่าเออลิฟต์น่ะนะคะนะไม่มีลิฟต์ใดที่จะสร้างความสำเร็จนะอยู่คือคุณควรที่จะใช้บันได <laughs> อันนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยคิดกันนะว่าคือแบบมันสามารถตีความได้นะคะคือในในเรื่องเราเนี่ยยุคนี้สมัยเนี่ยมันมันมีลิฟต์อะนะคะในการที่ตอนนี้มันที่พักโรงแรมชั้นสามนะถ้าไม่มีลิฟต์ลำบากนะมันจะต้องลากเข้าของสิ่งของขึ้นบันไดอย่างเงี้ยนะคือยุคนี้สมัยเนี่ยอะไรที่มันเป็นคานงัดอะนะคะมันเป็นทางละมันเป็นคานงัดอะมันจำจำจำเป็นที่จะต้องใช้แล้วก็ leverage นะคะคือเอ่อค่าของการที่จะทำให้เราใช้แรงน้อยและได้ผลลัพธ์มากเนี่ยยิ่งต้องใช้นะคะแล้วก็สิ่งที่มันจะช่วยเราได้ดีคืออะไรไหมคือการใช้กฎแรงดูดพลังธรรมชาติที่เกื้อกูลเราและสิ่งนี้เนี่ยที่หัวข้อบอกว่าต้องต้องต้องฟังนะคะต้องฟังและต้องเชื่อมั่นเชื่อใจว่าเรามีพลังเหล่านี้กับทุกคนนะคะถ้าคุณไม่เชื่อกับสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะ คุณมัวแต่ว่าให้สิ่งนั้นเกิดก่อนสิแล้วถึงจะเชื่อและศรัทธาอืมนะคะคุณลองทบทวนเรื่องชีวิตคุณดูนะคะเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธานั่นแหละมันไม่มีพลังในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จความสำเร็จมันอาศัยนะคะในเรื่องราวของพลังในตัวคุณนะคะพลังในตัวคุณทุกๆคนนะคะคุณเชื่ออะไรคุณจะได้เป็นสิ่งนั้นนะคะถ้าคุณเชื่อนะคะว่าคุณนะคะประสบความสำเร็จคุณก็ประสบความสำเร็จมันจะมีเส้นทางให้คุณเดินไปประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณเชื่อในทางตรงกันข้ามนะคะมันก็มีทางแยกที่จะไปนึกออกไหมคะดังนั้นในเรื่องของพลังลบมันก็คือมีอยู่จริงพลังบวกก็มีจริงพวกวันนี้เราก็รู้ดังนั้นจงเลือกนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเอง มาส่วนอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเป็นของใครของของ My Thought นะคะ My Thought เพจ My Thought ใช้คำว่า Dear Dear ก็ที่รักนะ Dear past thank you for lesson นะคะ Dear past thank you for the lesson Dear future I'm ready <laughs> สุดยอดมากเลยไอ้วลีแบบนี้เดี๋ยวมันพอจะได้ใช้นะอ่าก็บอกที่รักอดีตอ่ะที่รักอดีตที่รักนะคะฉันขอบคุณนะอดีตที่รักขอบคุณที่เป็นบทเรียน อดีตอนาคตฉันพร้อมแล้ว <laughs> คือเราอยู่ปัจจุบันน่ะนะคะเราคือเป็นปัจจุบันขณะใช่ไหมเอออดีตเนี่ยขอบคุณนะเป็นบทเรียนนะและบทเรียนเนี้ยถ้ามันใช้ดีฉันจะใช้ต่อนึกออกไหมคะแต่ถ้ามันไม่ใช่เปลี่ยนใหม่เพื่ออนาคตและฉันพร้อมกับอนาคตที่ดีขึ้นเพราะฉันมีสติเลือกโอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่มันเราจะใช้สำหรับในเรื่องราวของการที่จะนะคะเอามาเอามาผสมผสานกับงานประกวดในครั้งนี้เนาะเอามาอีกนะคะอีกนิดนึงไม่ไม่ไม่มากนะคะเพราะว่าเออก็จะมีช่วงเวลาพักผ่อนแล้วก็นะคะตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของภาษาอังกฤษอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นของโค้ชทีมนะคะโค้ชทีมใช้คำว่า I appreciate นะคะ everything I have because I remember when I had absolute nothing อันนี้เป็นเรื่องราวที่เตือนมากนะคะว่าทำไมเราถึงต้องชื่นชมยินดีขอบคุณสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูกับทุกสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้านะคะเรากว่าจะมีทุกวันนี้เนี่ยเราเคยผ่านกันไม่มีกันมาก่อนใช่หรือไม่นะคะใครที่รวยแล้วแล้วมีอะไรมากมายมหาศาลคงไม่ได้มาเจอในไลฟ์นี้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะต้องการนะคะให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตและสร้างชีวิตใหม่เนี่ย มันก็ต้องผ่านในเรื่องราวของบทเรียนนี้ บทเรียนนี้สั้นๆง่ายๆ และเข้าใจและกระชับ และถ้าเกิดเมื่อไหร่ฝึกฝนในการที่จะใช้ในการ appreciate นี้ หรือ gratitude นะคะกับสิ่งที่เอ่อเห็นที่มีชื่นชมในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพลังการชื่นชม พลังการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูมันจะทำให้ชีวิตเกิดเส้นทางที่เติบโตขึ้นดีงามขึ้น มีความมหัศจรรย์ในชีวิตมากขึ้น มีช่องทางเหตุการณ์สถานการณ์อันมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิต อย่างชนิดที่ว่าคุณนั่นแหละจะเป็นคน Amazing ในชีวิตตัวเอง และตัว Mentology ก็เจอความ Amazing นี้นะคะดังนั้นความที่นะคะ appreciate มันคือการชื่นชม ชื่นชมในผู้คน ชื่นชมในสรรพสิ่ง ในสรรพสัตว์ และในชีวิตตัวเอง ข้าวของสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เรามีทุกวันนี้นะคะมันก็ไม่เคยมีมาก่อนอย่างต่างหัวก็ไม่เคยมีมาก่อนนะคะสายสะพายนี้ก็ไม่เคยมีมาก่อน ก็ต้องชื่นชมสายสะพายนี้นะคะเพราะก็ได้มาจากการที่ชื่นชมความสวยความงามของคนอื่นกับเวทีมากมาย ผู้เข้าประกวดมากมาย สุดท้ายตัวเองก็ได้มาแขวนเองนึกไหมคะดังนั้นเนี่ยผู้ที่ชื่นชมสิ่งไหนนะคะคุณจะนะคะมีอะไรที่เข้ามาอย่างมหัศจรรย์ในชีวิตจงนะคะหยุดในเรื่องราวของการพร่ำบ่นกลด่าหยุดในเรื่องราวของช่างตำหนิติเตียน หรือวิจารณ์อะไรต่อมีอะไรที่มันเป็นพลังลบนะเพราะตรงนั้นเนี่ยคุณพูดอะไรออกไปนะคะจะดีมากน้อยแค่ไหน หรือจะไม่ดีใดๆเลยนะคะคุณก็จะคุณเป็นคนพูดเอง คุณจะได้รับผลลัพธ์เอง อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ และมันเป็นกฎตรงไปตรงมาไม่มีใครไปสาปแช่งอะไรใครนึกออกไหมคะดังนั้นต้องการให้ตนเองนะคะมีสิ่งใดก็จงชื่นชมยินดีกับสิ่งสิ่งนั้น และสิ่งสิ่งนั้นนะคะเมื่อรู้ว่าเป็นพลังการชื่นชม เป็นเรื่องราวความรู้สึกดีๆที่คุณนะคะส่งออกไป สิ่งนั้นนะคะคุณกำลังเชื้อเชิญสิ่งนั้นเข้ามาหาชีวิตคุณเหมือนคำคำนี้นะคะที่มันโทจี้ต้องขอบคุณสำหรับใครนะคะโค้ชทีมที่เขาเขียนคำคำนี้ สั้นง่ายกระชับและได้ใจความแล้วก็เห็นได้มากๆว่าเนี่ย I appreciate everything I have because I remember when I had absolute nothing นะคะเมื่อไม่มีอะไรเลยในอดีตที่ผ่านมา เข้าใจไหมคะ นี่คือสิ่งความทรงจำที่เตือนว่าจงขอบคุณในสิ่งที่มีในวันนี้ โอเคไหมอ่ะ มาภาษาอังกฤษตัวนี้จะเป็นของใคร ของ อาริเพจ นะคะ อาริเพจ ใช้คำว่าเออแต่ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะคะผ่านไปก่อนแล้วกันเอาง่ายๆนะคะง่ายๆสามประโยคง่ายๆ Stay patient and trust นะคะ your journey นะคะนี่คืออีกอันหนึ่งนะคะที่บอกว่าจงนะคะเป็นความอดทนจงอดทนค่ะและเชื่อมั่นในการเดินทางนะคะศรัทธาและเชื่อมั่นในการเดินทางของคุณ journey นะคะการเดินทางในตัวนี้ก็คือดันการดำเนินการเดินทางในเส้นทางชีวิตของคุณคุณจะต้องเชื่อมั่นเชื่อใจในนะคะศักยภาพของตัวคุณเองในความคิดของตัวคุณเองในความรู้สึกของคุณตัวเองในนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอวัยวะน้อยใหญ่ของตัวคุณเองในคำพูดอันทรงพลังของคุณเองซึ่งนี่เป็นสัจจวาจาที่นะคะคุณได้รับและถ้าคุณใช้เกิดเป็นคำพูดในทางด้านดีคุณก็ได้รับนะคำพูดดีๆกลับมาหาคุณสิ่งดีๆจะกลับเข้ามาหาคุณดังนั้นจงเชื่อมั่นเชื่อใจในพลังหนุนหลังในชีวิตของคุณอย่างนะคะเต็มอย่างเต็มอกเต็มใจหรออย่างอย่างอย่างชนิดว่าไม่ต้องสงสัยนะคะแล้วคุณก็จะได้อืมนะคะมีวันนะคะวันต่อวันที่นะคะมีพลังมหาศาลและนะคะคุณจะมีความรู้สึกสนุกเป็นสุขกับการใช้ชีวิตของคุณพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย